สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์ สิบเอ็ด กิจวัตรนะครับที่ช่วยยกระดับทักษะการคิดริเริ่มนะครับ เริ่มกันที่กิจวัตรแรกนะครับ เขาแนะนำว่าให้หมั่นเดินทางไปยังสถานที่ที่ไม่เคยไปนะครับ การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ เพื่อสะสมประสบการณ์ใหม่ๆให้มากที่สุดนะครับ โดยไม่เกี่ยงนะครับว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะครับ ก็จะทำให้ส่งเสริมเรื่องของทักษะการคิดริเริ่มนะครับ กิจวัตรที่สองก็คือหมั่นเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอนะครับ เมื่อปริมาณและขนาดขององค์ความรู้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ คุณภาพของลิ้นชักความรู้ในสมองเนี่ยก็จะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่ทักษะการคิดริเริ่มที่มากขึ้นด้วยนะครับ กิจวัตรที่สามคือการพบปะผู้คนโดยไม่ตัดสินว่าชอบหรือเกลียดนะครับ การผนึกกำลังหรือการเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับ ระหว่างการพูดคุยเนี่ยหรือว่าการตอบโต้บทสนทนาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยได้ไอเดียใหม่ๆนะครับ แล้วก็เวลาที่ความคิดริเริ่มของอีกฝ่ายกับความคิดริเริ่มของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้สอดประสานแล้วก็เข้าด้วยกันได้ แล้วก็เกิดเป็นความคิดริเริ่มใหม่ๆได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นหมั่นไปพบปะผู้คนนะครับ โดยที่ก็ไม่ต้องไปตัดสินนะครับว่าชอบหรือว่าเกลียดคนคนนั้นนะครับ กิจวัตรที่สี่คือหมั่นหาความรู้จากหนังสือพิมพ์นะครับ หนังสือโทรทัศน์หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าเราฝึกขยายขอบเขตความสนใจของเรานะครับ ให้ใกล้เคียงความสนใจของสังคมมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนี่ย ก็จะทดแทนกรอบเดิมๆที่มีอยู่ในตัวเราได้นะครับ กิจวัตรที่ห้านะครับ ให้ลงทุนกับประสบการณ์โดยไม่ตระหนี่ถี่เหนียวนะครับ ประสบการณ์เนี่ยจะนำมาซึ่งความริเริ่มนะครับ ยิ่งถ้าได้นำประสบการณ์เหล่านั้นมาต่อยอดในรูปแบบที่จับต้องได้ด้วยเนี่ย ตัวผลกระทบเนี่ยหรือว่าผลกำไรเนี่ยก็จะหวนกลับมาหาเราหลายเท่านะครับ ข้อนี้ก็จะลิงก์กับเรื่องของการออกไปเที่ยวนะครับ กิจวัตรที่หกนะครับ เลือกเส้นทางที่ไม่รู้จักก่อนเสมอนะครับ การที่เราก้าวเดินในเส้นทางที่ไม่รู้จักเนี่ย เราเนี่ยจะ มีเหมือนกับพื้นที่นะครับที่ เราเนี่ยรู้สึกท้าทายนะครับไม่รู้จักแล้วก็จะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยกลายเป็น พื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้นนะครับหรือว่าการขยายขอบเขตพื้นที่ในเส้นทางของเราก็จะช่วยให้เรื่องของการคิดริเริ่มเนี่ยเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ กิจวัตรที่เจ็ด ลองเริ่มลงมือทำครับ ถ้าลังเลนะครับ แล้วก็ ไม่ทำสักทีนะครับอันนี้ก็จะไม่ได้ช่วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เรารู้สึกลังเลแล้วให้ทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็จะเป็นอีกแนวคิดนะครับที่คนที่มีความคิดริเริ่มเนี่ย มักจะมีกันนะครับ คนที่เปี่ยมไปด้วยความคิดริเริ่มส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนชอบลองของใหม่ นะฮะ ก็เวลาเห็น สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆนะครับก็จะเป็น เรื่องที่คนกลุ่มนี้ไม่พลาดนะครับถ้าเกิดได้ไอเดียใหม่ๆก็อาจจะช่วยในเรื่องของทักษะการคิดริเริ่มนะครับ กิจวัตรที่แปดคือ ให้ทำตัวให้คุ้นชินกับสถานที่ต่างๆนะครับ เวลาอยู่ในภาวะผ่อนคลายเนี่ยเราเนี่ยจะแสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับก็จะส่งผลให้ความคิดริเริ่มเนี่ยพลั่งพลูออกมานะครับข้อนี้ก็จะลิงก์กับข้อหกนะครับที่เลือกเส้นทางที่ไม่รู้จัก ก่อนเสมอนะครับเพราะเวลาที่เราชินเราสบายนะครับมีพื้นที่ปลอดภัยเนี่ยไอเดียก็จะพลั่งพลูนะครับ ถัดมานะครับกิจวัตรที่เก้าคือการจดบันทึกทันทีนะครับเวลาที่ไอเดียเนี่ยผุดขึ้นมานะครับนึกอะไรออกเนี่ยให้จดไว้เลยนะครับเทคนิคนี้เนี่ยจะเป็นกิจวัตรที่สำคัญมากนะครับทางที่ดีที่สุดนะฮะเขาแนะนำให้เรามีสมุดโน้ตแล้วก็ปากกานะครับอยู่ใกล้มือเสมอนะครับหรือว่าจะบันทึกลงในสมาร์ทโฟนก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้หมั่นจดบันทึกไอเดียนะครับเวลาปิ๊งไอเดียขึ้นมานะครับ กิจวัตรที่สิบคือเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจให้พร้อมอยู่เสมอนะครับการเข้านอนแต่หัวค่ำนะครับตื่นเช้าไม่ดื่มหนักนะครับยืดเส้นยืดสายอย่างสม่ำเสมอ ทุกเช้าเย็นเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับคือเทคนิคดูแลตัวเองแบบง่ายๆนะครับเพื่อถนอมร่างกายของเรานะครับให้กระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอนะครับ เมื่อร่างกายเราพร้อมเนี่ยความคิดก็จะพร้อมด้วยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับกิจวัตรที่สิบเอ็ดนะครับ ให้เปิดใจกับความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับตราบใดที่เราไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่คิดจะเรียนรู้อะไรจากคนอื่นเลยนะครับไม่คิด จะ เปิดรับนะครับข้อมูลที่เข้ามาในแต่ละวันเลยเนี่ยสุดท้ายก็ทำให้เราเนี่ยอาจจะยึดติดได้แล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความอ่อนน้อมนะครับเวลาที่พบปะผู้คนนะครับหรือว่าไปเจออะไรใหม่ๆเนี่ยเราเนี่ยก็จะมีความคิดหรือว่าความสัมพันธ์ที่กว้างขึ้นนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยยกระดับตัวทักษะการคิดริเริ่มได้นะครับซึ่งท้ายที่สุดนะครับการปฏิบัติตามกิจวัตรทั้งสิบเอ็ดข้อนี้นะครับเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่ควรทำเป็นประจำเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยเริ่มมีทักษะการคิดริเริ่มได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งกิจวัตรเหล่านี้แหละนะครับคือกุญแจสำคัญนะครับที่นำไปสู่ความสำเร็จของตัวเองได้นะครับโอเคฮะก็เป็นสิบเอ็ดกิจวัตรนะครับที่ส่งเสริมหรือว่ายกระดับทักษะการคิดริเริ่มนะครับก็ลองเอ่อนำไปปรับใช้กันดูนะครับพอฟังแล้วว่าข้อไหนที่เราสามารถทำได้เลยนะครับหรือว่าอันไหนที่เราคิดว่ามันง่ายน่าลองนะครับก็สามารถหยิบเอาไปใช้กันได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับกับ Way to Talk สวัสดีครับ